มีลูกเป็นพยานรัก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญอีกครั้งของชีวิตสำหรับนักร้องสาวเอ๋ มิรา ชลวิรันวานิชกับการตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่มที่ซุ่มคบหาดูใจกันมาได้สักระยะ ล่าสุดเอ๋ มิราก็โพสต์ภาพตนเองสวมชุดเจ้าสาวถ่ายคู่กับลูกชายน้องสายแนนอยู่ริมทะเลคล้ายเป็นการถ่ายเบื้องหลังของภาพพรีเวดดิ้งพร้อมเขียนแคปชั่น ขอความรักคุ้มครอง จากนี้และตลอดไป ซึ่งก็ได้มีแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์และร่วมแสดงความยินดีกันสนั่น โดยหนึ่งนั้นมีคอมเมนต์ที่บอกว่า นายยินดีด้วยน่าขอให้ครั้งนี้เป็นรักแท้ของคนสวยจ้า จากนั้นเอ๋ มิราก็ได้เข้ามาตอบกลับ ภาวนาให้เป็นแบบนั้นนะคะนะแอน ต่อมาทางด้านที่ Talk M I A L I V E T O D A Y ก็ได้โพสต์คลิปเบื้องหลังการถ่ายพรีเวดดิ้งในครั้งนี้ โดยเอ๋ มิรายืนเคียงข้างคู่กับเจ้าบ่าวมีลูกชายเป็นสักขีพยานรักของทั้งสอง ทั้งนี้เจ้าบ่าวสุดหล่อหน้าตาคุ้นๆ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คืออ้าย ผาแดงหรือวาย ยุทธพิชัย ผาเนตร พระเอก เอ็ม วี สุดฮอตของเพลงนางไอ่ของอ้ายที่ขับร้อง โดยมนแคนแก่นคูน และทั้งคู่ก็มักจะผลัดกันลงรูปคู่ผ่านทางโซเชียลให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ นั่นเองจ้า